ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการซื้อสตั๊ดออนไลน์นะครับ ให้ได้ของแท้นะครับ นี่ผมก็ซื้อมาจาก กลุ่มนะครับ ขายสตั๊ดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ วิธีเช็ค ว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะ ถ้าเราดูตรงลิ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวเลขอยู่นะ ตรง ARP อะครับ เวลาเราจะซื้อนะครับ เราก็ขอดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเช็คใน Google นะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเราต้องพิมพ์ยังไงนะครับ ผมสั่งมาก็เป็นสภาพดีอยู่นะครับ สภาพยังดีมากเลยนะ ใส่แค่2-3 ครั้งเองนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาซ้อมก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าต้องพิมพ์ยังไงนะครับ นี่นะครับ ให้เราเข้ามาใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Adidas นะครับ ตามด้วยหมายเลข ที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ นี่นะ พอเราพิมพ์ไปใช่ไหมครับ เราก็กดไปเลยนะครับ มันจะขึ้นรูปสตาร์ทมานะ ถ้าเป็นของแท้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูปแบบนี้เลยนะ ตรงปกเป๊ะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่รูปภาพนะครับ ถ้าหน้ารูปภาพประมาณ 4-5 รูปอะยังเป็นรูปสตาร์ทของเราอะ ก็คือของแท้นะครับ นี่นะครับ บางคนผมเห็นเยอะนะครับ ว่าแบบ ซื้อมาแล้วไม่ตรงนะครับ ตรงลิ้นหมายเลขตรงลิ้นอะพอเราไปค้นหาแล้วมันไม่ใช่รูปแบบนี้นะ เห็นเยอะนะครับ ก่อนจะซื้อก็แนะนำนะครับ ขอเช็คก่อนนะครับ บางทีเป็นของก๊อปของปลอมอย่างเงี้ย ผมซื้อมาที่แรกนะ คับมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาทำคลิปสอนการขยายไซส์รองเท้านะครับสำหรับที่แบบมันคับๆนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอดูคลิปหน้ากันนะครับ การขยายไซส์รองเท้านะครับ